ลือนี่เป็นคงจงนะกับว่ามาเต่าแก่กูไม่ดูแคลนไม่พูดคงว่านี่ว่าไม่เคยทื่อติดที่ฝั่งนาง คงเราจะยักที่มีจนเราอย่าไปดอมิ่นเขา ว่าไม่เคยดอทอกนะ คงเราอย่าไปดอทอกเพื่อนอย่าดอมิ่นเพื่อน เราอาบน้ำได้เลยนะ บงโลกมนุษย์ใบนี้เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกันดาบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกันว่าเห็นดอลือลือเห็นดอว่า เราพลัดแดกก้อยกันนี่นะ
ไหวดูกันเลย
ทั้งนั้นไม่ต้องไปหลบเลยทำให้มากมายเสียเวลา ลดลอยกับ ตุ้งกันนี่รู้เนี่ย อ่าอยากยกแค่นี้บางนังกับทำไรอยากยกแค่นี้ก็มีเป็นหนักรองกับจำได้ว่าเป็นหนักรอง อ๋อเป็นหนักลวง คงเป็นหนักลวงนี่มันต้องเช่นลีนะเช่นไม่ดีไม่ได้เป็นหนักลวง รู้เช่นลีไหมกระเด็กไม่เมียกระเจ้ง
อะไรไม่รู้หน่วยไล่กู
กว่าดีไตกู ลือลือเช่นเลียก็ได้เลยครับ ในลงลวงเลยที่รู้ที่บอกนะ
ไอ้หน่วยครับ
กูลวงได้อ้ามนะครับกู อ่านกูลวงแล้วกูเตะกันลูก เออ กันนี้ผมได้เป็นนักร้องสักที อ่าลูกเป็นนักร้องถ้าลงดีว่าหลับ ถ้าลงไม่ดีว่าไม่หลับนะ ได้ เฮ้ยนี่ลงลงเลยกองลงลงเลยลงเป็นไรเป็นน้ำท่วมครับ เฮ้ยลงเลย น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนแหลม พี่ว่าน้ำแห้ง ให้กุลามดีว่าน้ำท่วม ไอ้ยาฉันมีเวอร์ อ๋อ เล่มนี้ปลู มันว่าปลาวันนี้ทวดอย่างปลาเลย ฝั่งนี้ถ้านึกลองดีฝั่งนี้ว่าหลับเลย ไอ้ยาฉันมีเว้ยเหยียดแม่นี่เว้ย ไอ้ยาอุบัตินี่เว้ยฉันไม่ว่า ว่าอักให้ลื้อเลยผมได้เต้อังแล้วว่าได้ทำสีดีให้ลื้อเลย ว่าไม่ใช่ลงเพียงเดียวนะว่าให้ลื้อลงตั้งจุกเลย เฮ้ยว่าอักให้ตั้งจุกเลย ให้กูรักจุกกัน ไม่ใช่หลงกองหรอก เป็นหาให้ตั้งจุก ผมไม่จะเป็นนักร้องได้ไหมล่ะลงเพลงได้ด้วยเพลงน้ำท่วมเหมือนกันอ๋อลองแรงลองแรง
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง
พอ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 ลองเหยียดแม่ได้บางนั่งอ่ะ เอ๊ะเหยียดแม่เลยลองดี ต้องลองให้มันได้เป็นดี ไอ้นุ่ยมันรู้นี่ได้ว่าเจ้าก็บริษัทบาที่มัดมาบาบาเลย อุ้ย มันรับอกด้วยใจวัดโรงโปรดไม่รู้แต่การนุ่งนมจอบเราหลักกันมันกอกันเว้ย คนเราดวงมันก็อย่างว่า ดวงมันไก่เรียมจุ่มพุงเออดูร่าเหมือนกันละ อันนั้นดวงจุ่มพุงกันละอัน นะค่ะ อยากจะเป็นอะไรแล้ว ไม่รู้เออ คันนี้รถลอยได้เป็นนักหลวงนะครับ ตุ้งไหนเพลงทำไรอ่ะ ผมเป็นนายนั่งกับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายนั่งลุงอ่ะกับหานายนั่งลุง ตุ้งตุ้งตุ้งเรื่องนี้ไหมอ่ะ ใช่เลยครับเว้ยหลับจะคืนพอดีว่าบนไม่นั่งเลยยังไม่ได้แก่แก่ม้อยอ่ะ ไว้ลูกไปแก่ม้อยให้ แต่มันยุกคือ ที่ว่านางยางออกใจ แก่เลยแค่นี้ พอดีว่าผมไม่นั่งแล้วว่าให้ไปแก่ม้อยให้นั่งนี้มันจะหลายร้อยนี่ครับให้ร้อยไม่ร้อยก็ให้ม้อยว่าขาด เดี๋ยวคอยโค้นแล้วเลยครับ นายปีเล็กนั่งกับอ๋อเล็กมาได้ปีเดียวมาก็จะได้เลยครับอ๋อดีเดี๋ยวว่าดับจะคืนตุ้มลอยเป็นไรผมผู้จัดการนั่งเต็ง เป็นไรวะผู้จัดการนั่งเต็ง ไก่ตัวหลับนั่งเต็งตัวมันเตะผมเป็น นี่กับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเลือดเดียว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมันสามเดือนสองคืน ก็บอกว่าเดือนนู้นไม่ได้ ถึงไหนผมเล่นนะ อ๋อนี่ผู้จัดการนะครับเออว่าดับจะคืนนะ นี่คืนนี้ติ๊กมั้งหรือไม่ได้คืนนะครับเดือนนี้ เล่นเท่าไรไม่ไปเล่นเพื่อเขาคืนนะ อ๋อได้เดียวคืนเดียวครับ กันในเพลงเล่นนั่งวันหลังจะคืนนะกับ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 ผมกับความมั่นใจผมมันจำตื่นไว้ก่อนละพันหนึ่งนะ ว่ามันจำอะไรเด้อ